ถ้าคุณเป็นสายสุขภาพนะคะหนึ่งในเมนูหนึ่งนะคะที่คุณปฏิเสธไม่ได้นะคะก็คือปลาทูน่าค่ะ เนื่องจากตัวปลาทูน่านะคะถือเป็น King of Fish ในน่านน้ำทะเลเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะมีการนิยมบริโภคนะคะสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกนี้เลยค่ะ เนื่องจากนะคะรสชาติของเขาค่ะเป็นที่ถูกปากนะคะยอดนิยมของคนทั่วโลกแล้วค่ะ ตัวคุณค่าทางอาหารนะคะก็ถือว่าสูงมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะตัวโอเมก้า 3 นะคะวิตามิน B นะคะโพแทสเซียมนะคะซิลิเนียมนะคะ แล้วก็ยังมีแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาฟังกันค่ะว่าปลาทูน่าเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะกับสุขภาพและความงามในวัยทองของเราค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ย puifortyup นะคะ เพื่อนใหม่กด Subscribe ไลค์กระดิ่งนะคะ เพื่อนเก่าชอบกดไลค์นะคะ ส่งต่อกดแชร์ค่ะ 7 ประโยชน์นะคะของปลาทูน่าค่ะกับสุขภาพและความงามในช่วงของวัยทองค่ะทำไมวัยทองอย่างเราต้องทานปลาทูน่าเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ 1 ค่ะช่วยบำรุงหัวใจค่ะ เป็นที่รู้กันอยู่ว่าในวัยทองของพวกเรานะคะ ผู้หญิงค่ะที่น่ากังวลอย่างมากเลยก็คือโรคหลอดเลือดและหัวใจค่ะ ในปลาทูน่านะคะมีโอเมก้า 3 ค่ะ ซึ่งจะช่วยทำให้ระบบการทำงานของหัวใจของคุณทำงานได้ดีขึ้นค่ะ เพราะเขาไปช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดของคุณค่ะทำให้หัวใจทำงานได้ดีนะคะแล้วก็สามารถสูบฉีดเลือดนะคะไปทั่วร่างกายได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เขาบอกว่าผู้หญิงนะคะที่ทานปลาทูน่าค่ะอย่างสม่ำเสมอและเป็นประจำค่ะ จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจค่ะ 2 ค่ะ ช่วยลดความดันโลหิตค่ะ ในตัวของปลาทูน่านะคะจะมีโพแทสเซียมค่ะที่ช่วยลดความดันโลหิตค่ะ และยังมีตัวของโอเมก้า 3 ค่ะ ที่ช่วยต้านอาการอักเสบนะคะของในส่วนของหัวใจและก็หลอดเลือดค่ะ ซึ่งจะส่งผลดีต่อร่างกายค่ะ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงนะคะในเรื่องของความดันโลหิตค่ะ หลอดเลือดในสมองนะคะ แล้วก็โรคหัวใจวายค่ะ 3 นะคะ ช่วยลดน้ำหนักค่ะ ตัวของปลาทูน่านะคะ จะเป็นโปรตีนค่ะที่มีแคลอรี่ต่ำค่ะ แต่เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพสูงค่ะ ซึ่งเมื่อเราทานไปนะคะ เขาจะช่วยทำให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยลดไขมันให้ต่ำลงด้วยค่ะ อีกทั้งโอเมก้า 3 นะคะ ในปลาทูน่าค่ะ ยังไปช่วยกระตุ้นนะคะเลปตินค่ะทำให้ตัวของเราอะค่ะ ไม่รู้สึกอยากอาหารค่ะ 4 นะคะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงค่ะ เพราะว่าในตัวของปลาทูน่าค่ะ ก็จะมีวิตามิน B ค่ะ ที่ช่วยเป็นส่วนประกอบสำคัญค่ะ ที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกของเรานะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยลดอาการอักเสบค่ะ ก็จะต่อต้านการอักเสบในทั่วร่างกายเราอะค่ะนะคะทำให้เวลาที่เราเป็นโรคค่ะ ก็จะหายเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะช่วยคุณในเรื่องของข้ออักเสบค่ะ แล้วก็โรคเกาต์ด้วยค่ะ 5 นะคะ ช่วยบำรุงดวงตาค่ะ เพราะในตัวของปลาทูน่านะคะ ก็จะมีโอเมก้า 3 ค่ะ ที่จะช่วยป้องกันความเสื่อมของดวงตานะคะ เช่น ป้องกันตัวของกระจกตาค่ะ ไม่ให้มีภาวะแทรกซ้อน อย่างเช่นเวลาที่คุณเป็นเบาหวานนะคะ เบาหวานก็จะขึ้นตานะคะ เขาจะก็ป้องกันไม่ให้ตัวของเบาหวานนะคะ ขึ้นจอตาคุณ ซึ่งจะทำให้คุณมองไม่เห็นค่ะ ให้พลังงานกับร่างกายค่ะ เป็นไหมคะในช่วงวัยของเรานะคะ เวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆนะคะ แล้วกลับมาบ้านค่ะวันรุ่งขึ้นนะคะ หมดแรงกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีแรงจะไปไหนแล้วนะคะ การทานปลาทูน่านะคะ ก็จะมีกลุ่มของวิตามิน B ค่ะ ซึ่งจะไปกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์นะคะ แล้วก็ตัวของเมตาบอลิซึมในร่างกายค่ะทำให้ตัวเราอะค่ะมีพลังงานนะคะ สดชื่นค่ะ แล้วก็สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะ นอกจากตัวปลาทูน่านะคะ จะช่วยในเรื่องสุขภาพของคุณแล้วค่ะ เขายังช่วยคุณในเรื่องของผิวพรรณด้วยค่ะ เพราะว่าในตัวของปลาทูน่านะคะ มีวิตามิน B complex ค่ะ ที่จะช่วยทำให้ผิวพรรณของคุณดี และก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะหนำซ้ำนะคะตัวเขาอะค่ะยังเป็นโปรตีนค่ะ ที่เรียกว่าอิลาสตินค่ะ ก็จะทำให้ผิวพรรณของคุณแข็งแรง แล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ผิวของคุณก็จะเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสมากขึ้นค่ะสำหรับเพื่อนๆที่รักสุขภาพนะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาค่ะที่จะปรุงอาหารทานเองนะคะ หรือว่ามีผู้ใหญ่ในบ้านค่ะ ที่ต้องการอาหารที่มีโภชนาการสูง โภชนาการครบถ้วนนะคะ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของระบบขบเคี้ยวค่ะ อาจจะฟันไม่ดีนะคะ หรือไม่สามารถทานอาหารที่แข็งๆได้ ต้องทานอาหารย่อยง่าย ๆ ค่ะปุ้ยก็มีอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานนะคะ เป็นทางเลือกนะคะของ nutripack ค่ะ เป็นปลาทูน่านะคะ ผสมฟักทองค่ะ packaging แบบนี้ เห็น packaging หรูหราแบบนี้นะคะ ราคาดีมากค่ะ เรียกว่าถูกมากเลยนะคะ ซองหนึ่งนะคะอยู่ที่ 65 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อาหารในนี้นะคะ เรียกว่าครบมีโภชนาการครบถ้วนค่ะ สูตรอาหารนี้นะคะ คิดค้นโดยนักโภชนาการโรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ เรียกว่านำมานะคะ ปรุงทานเองได้เลยค่ะ หรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านที่มีปัญหาเรื่องระบบขบเคี้ยวอาหารทานนะคะ นอกจากนั้นนะคะ อาหารสำเร็จรูป nutripack นะคะ เรียกว่าเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวค่ะ ที่บรรจุอาหารนะคะในรูปแบบของ retort ค่ะ ที่ผ่านมาตรฐานสากลค่ะ แล้วก็ฮาลาลนะคะ สะดวกสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะคะ คงคุณค่าทางอาหารนะคะ สามารถเก็บบรรจุถุงนะคะ ได้นานถึงปีครึ่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแช่เย็นด้วยค่ะ ก็วางไว้ในอุณหภูมิปกติค่ะ ผลิตโดยนะคะบริษัท ME Meditech นะคะ ร่วมกับบริษัทพัทยาฟู้ดค่ะ หรือเจ้าของแบรนด์นะคะ Nautilus ที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะขายให้กับโรงพยาบาลมากกว่า 20 โรงแล้วค่ะ เพราะว่าทางตัวอาหารของ nutripack นะคะ ถูกพัฒนาแพคเกจจิ้งค่ะ เพื่อให้เหมาะสมนะคะกับผู้ป่วยค่ะ ที่ให้อาหารทางสายยางโดยตรงค่ะ ฉะนั้นนะคะไม่ต้องนำไปชงนะคะ หรือว่านำไปใส่ถุงฟีดอีกแล้วค่ะ แค่เปิด nutripack นะคะ แล้วก็ต่อกับสายอาหารของผู้ป่วยนะคะ สามารถทานได้เลยค่ะ เรียกว่าสะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ที่ดูแลค่ะ ไม่ต้องปรุงอาหารเองนะคะ ไม่ต้องปั่นอาหารอีกแล้วค่ะ และหนำซ้ำนะคะ ผู้ป่วยค่ะยังสามารถได้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนอีกด้วยค่ะ เรียกว่ามีสุขภาพดีโภชนาการที่ดีนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลามากเลยค่ะ สนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้ที่เพจของ nutripack นะคะหรือว่า LINE แอดของ nutripack เช่นเดียวกันค่ะ ใครนะคะที่มีญาตินะคะหรือว่าเพื่อนค่ะที่ทราบว่ามีความจำเป็นที่เขาจะต้องดูแลผู้ป่วยนะคะหรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านแบบนี้ค่ะอย่าลืมแชร์ไปให้เขานะคะจะเป็นธรรมทานกับตัวคุณมากเลยค่ะเนื่องจากเพื่อนของคุณอาจจะกำลังประสบปัญหาอยู่ค่ะและเขาก็กำลังหาทางคลี่คลายอยู่นะคะถ้าคุณส่งเข้าไปนะคะ nutripack ถือเป็นเจ้าเดียวที่ทำอาหารแบบ retort แบบนี้นะคะเขาก็ได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะปัญหาของเพื่อนคุณนะคะญาติของคุณค่ะก็จะหมดไปค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะเคล็ดลับสุขภาพความงามในวัย 40 บวกแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามปุ้ยด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยในการทำคลิปถัดไปด้วยค่ะวันนี้จบแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย 40 บวก ปุ้ย 40 up.